ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ในช่วงนี้นะครับช่อง Lao_Hai Fang เหมือนว่าอาจจะโดนปิดกั้นการมองเห็นเป็นอย่างมากครับ ผมจึงอยากจะขอความกรุณาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์และช่วยแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ผมขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ประวัติศาสตร์มิอาจถูกลบเลือน ความทรงจำแห่งการต่อสู้เพื่อปกปักอธิปไตยนั้นก็ยังคงจารึกอยู่ในใจของคนไทยทุกคน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายจากเพื่อนบ้านที่หมายปองแผ่นดิน การเผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมรภูมิปราสาทตาควายและตาเมือนธม ซึ่งบทเรียนสำคัญที่ตอกย้ำถึงความกล้าหาญความเสียสละของบรรพบุรุษไทยที่แสดงให้โลกเห็นว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดครับ ปฐมบทความขัดแย้งปัญหาคุกรุ่นจากเขาพระวิหารสู่สุรินทร์เดือด นับตั้งแต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความตึงเครียด อันเนื่องมาจากปัญหาชายแดนที่ยังคงค้างคา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในบริเวณปราสาทพระวิหาร ถึงแม้ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ จะมีคำตัดสินให้ปราสาทพระวิหารนั้นเป็นของกัมพูชาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แต่ปัญหาการปักปันเขตแดนโดยรอบนั้นก็ยังคงเป็นประเด็นที่คลุมเครือและนำไปสู่การเผชิญหน้ากันหลายครั้งหลายหนเลยทีเดียวครับ สถานการณ์ทวีความตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อได้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงที่บริเวณแนวชายแดนหลายจุดเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปราสาทตาควายและตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันคือการสู้รบเต็มรูปแบบที่ต่างฝ่ายต่างก็งัดเอาอาวุธหนักยิงใส่กัน ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ปืนคอหกสิบปืนกลและอาวุธประจำกายทุกชนิดครับ การยิงถล่มที่รุนแรงและต่อเนื่องนับตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสียงดังก้องสถานนั้นก็ได้ปลุกชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงให้ต้องอพยพหนีตายกันอย่างโอลหม่าน เสียงปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวคือเครื่องยืนยันถึงความเดือดระอุของสถานการณ์ครับ สมรภูมิเลือด ตาควาย ปราสาทแห่งความทรงจำที่ไม่ยอมให้เป็นของใคร ปราสาทตาควาย หรือปราสาทตาวาย ซึ่งในภาษาเขมรเรียกว่า ปราสาทกรอเบย หรือปราสาทกระบี ที่ตั้งตระหง่านอยู่ณบริเวณช่องตาควาย ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทศิลาแลงแห่งนี้นะนะครับ ก็ตั้งอยู่บนสันเขาที่ตั้งห่างจากหน้าผาสูงประมาณ สิบ เมตร ของเทือกเขาพนมดงรัก ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีผังเป็นรูปกากบาท ซึ่งสันนิษฐานกันว่าได้สร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยนครวัด ต่อเนื่องถึงต้นสมัยบายน ที่อยู่ในระหว่างรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองถึงขีดสุดนั่นเองแหละครับ ความสำคัญของปราสาทตาควายนั้นมิได้มีเพียงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ชายแดน การที่ทหารไทยยืนยันว่าปราสาทตาควายคือพื้นที่ของไทย และการที่ทหารกัมพูชาพยายามเข้ามาวางกำลังในบริเวณนี้ ก็คือชนวนสำคัญที่นำไปสู่การปะทะเดือดในครั้งนี้ครับ และยิ่งไปกว่านั้น การที่ไทยนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานที่ปราสาทตาควาย ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นตึงเครียด และจุดชนวนความไม่พอใจจากฝ่ายกัมพูชาอย่างรุนแรง ความจริงที่เจ็บปวด การสู้รบและวีรกรรมของผู้กล้าหาญ การปะทะกันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากการที่ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามรุกคืบเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีรายงานว่ามีการตัดไม้ทำลายป่ากินดินแดนไทยเข้ามาหลายกิโลเมตร รวมไปถึงการสร้างเมืองและบ่อนคาสิโนติดแนวชายแดนในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งการกระทำเหล่านี้แหละครับ มันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจนในการที่จะเข้าครอบครองพื้นที่นั่นเองล่ะครับ ซึ่งคำกล่าวอ้างของกัมพูชาที่ว่า ไทยห้ามไม่ให้มีกำลังทหารติดอาวุธทั้งสองฝ่ายเข้ามาวางกำลังในบริเวณปราสาทตาควาย จึงเป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่บิดเบือนความจริง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการรุกล้ำอธิปไตยของไทยจากทหารกัมพูชานั่นเองแหละครับ ในช่วงเวลาแห่งการสู้รบ ทหารไทยต้องเผชิญหน้ากับข้าศึกที่เหนือกว่าทั้งจำนวนและอาวุธหนัก ฝ่ายกัมพูชามีกองกำลังจากกองพลน้อยที่ สี่สิบสอง กองพลทหารภูมิภาคที่ สี่ ซึ่งอยู่ภายใต้การบัญชาการของพลโทเจียมอน ได้ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ มีทั้งปืนใหญ่ รถถัง และอาวุธขนาดกลางเป็นจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ โดยวางกำลังที่ปราสาทตาควาย ห้าร้อย นาย และปราสาทตาเมือนธมอีก ห้าร้อย นาย พร้อมกับรถถังจุดละ ห้า คันครับ ท่ามกลางห่ากระสุนและเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว ทหารไทยก็ยังคงยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง และก็ได้มีรายงานว่า ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ แปด นาย และสาหัส สาม นาย แต่พวกเขาก็ยังคงต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินอย่างสุดกำลัง ไม่ยอมให้แม้แต่คืบเดียวของแผ่นดินต้องตกไปเป็นของใคร แต่ในทางกลับกันครับ ความสูญเสียของทหารกัมพูชานั้นมันมีอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตมากกว่า สองพัน นาย ซึ่งก็มากกว่าทหารไทยที่ได้พลีชีพไป สิบหก นายอย่างเทียบกันไม่ได้ ความเสียหายที่หนักหน่วง จึงทำให้แม้แต่นายพลของกัมพูชาต้องออกมาร้องไห้ออกหน้าสื่อเพื่อให้ไทยหยุดยิง นี่คือบทพิสูจน์ถึงความเด็ดเดี่ยวและความสามารถในการรบของทหารไทย ภายใต้การนำของรัฐบาลไทย ซึ่งในขณะนั้นคือนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชานั้นมีสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้นำครับ วีรบุรุษผู้พิทักษ์ จิตวิญญาณแห่งชาติไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ สมรภูมิปราสาทตาควายตาเมือนธม คือเรื่องเตือนใจว่า พื้นแผ่นดินไทยมิได้ได้มาง่ายๆ แต่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของบรรพบุรุษ การสู้รบในครั้งนั้น แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นของกองทัพไทย ในการที่จะปกป้องอธิปไตยอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดก็ตามนะครับ ทหารไทยก็ยังคงยืนหยัดด้วยความกล้าหาญ เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อรักษาผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ เรื่องราวของปราสาทตาควายและตาเมือนธมไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ที่จารึกในตำรา แต่มันคือจิตวิญญาณแห่งความรักชาติ ความเสียสละและความกล้าหาญที่ยังส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น วีรกรรมของทหารไทยผู้กล้าหาญในสมรภูมินี้ ก็ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียวครับ เพื่อตอกย้ำว่าประเทศไทยมีวีรบุรุษที่แท้จริงเสมอ พร้อมที่จะปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณอันแน่วแน่ เราในฐานะลูกหลานไทยพึงระลึกไว้เสมอว่า พื้นแผ่นดินที่เรายืนหยัดอยู่นี้ ได้มาด้วยความกล้าหาญและเลือดเนื้อของบรรพบุรุษผู้เสียสละ การปกป้องประเทศชาติไม่ใช่เพียงหน้าที่ของทหาร แต่มันคือหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมกันรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติไทยให้คงอยู่ต่อไปครับ ในม่านหมอกแห่งอนาคต ความตึงเครียดที่ยังคงต้องจับตา ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปหลายฤดูกาล ดวงตะวันก็ยังขึ้นลงในทิศเดิม ใบไม้ก็ยังคงร่วงหล่นทับถมในป่ารก และปราสาทร้างก็ยังคงเป็นเพียงแท่นศิลาแลงเช่นเดิม สิ่งเหล่านี้แหละครับ มีขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามธรรมชาติของมัน มิได้สนใจในอัตตาของตัวมนุษย์ผู้ทะเยอทะยานอยากเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งในปัจจุบันนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้น ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ถึงแม้ว่าจะไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงเท่าในอดีต แต่ความตึงเครียดก็ยังคงมีอยู่เป็นระยะระยะ กองทัพทั้งไทยและกัมพูชานั้นก็ยังคงตรึงกำลังอย่างเข้มแข็ง และก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากันได้ทุกเมื่อ ข่าวคราวที่เกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดน การรุกล้ำ หรือแม้กระทั่งคลิปเสียงที่หลุดออกมาของผู้นำประเทศ ก็ยิ่งเพิ่มความระแวง และก็ทำให้สถานการณ์มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นี่คือสถานการณ์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ประวัติศาสตร์ได้สอนบทเรียนอันเจ็บปวดให้แก่เราว่า การรุกรานและการละเมิดอธิปไตยนั้นไม่เคยนำมาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนเลยแม้แต่น้อย การปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผืนแผ่นดินไทย คือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องตระหนักถึง การเรียนรู้จากอดีตจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาอธิปไตย และสร้างความพร้อมในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต เพื่อให้วีรกรรมของเหล่าทหารผู้กล้าไม่สูญเปล่า และผืนแผ่นดินไทยก็ยังคงเป็นของเราอยู่ตลอดไปครับ ซึ่งท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคิดว่าบทเรียนจากสมรภูมิในครั้งนี้ ยังคงมีความสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในปัจจุบันหรือไม่หรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ช่อง Lao_Hai Fang ดูเหมือนว่าจะถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมอยากจะรบกวนให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เมื่อดูคลิปแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็น เพื่อให้ช่อง Lao_Hai Fang ยังคงมีอยู่ต่อไปได้นั่นเองครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเงินเข้ามาให้ช่อง Lao_Hai Fang ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเข้ามาในบัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ และก็ช่วยให้มีช่อง Lao_Hai Fang ให้ทำคลิปดีๆต่อไปได้ครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ